การเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมเพื่อท้องถิ่นสุขใจร่วมคงไว้ซึ่งวัฒนธรรม โดยใช้รูปแบบ STARS MODEL โรงเรียนทุ่งฟ้าวิทยาคมเป็นโรงเรียนในท้องถิ่นระดับตำบล เป็นโรงเรียนที่มีความพร้อมในการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม ด้านอาชีพ ด้านสิ่งแวดล้อม และความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม มีการปรับปรุงหลักสูตรในการจัดการเรียนการสอนในส่วนของรายวิชาวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยการผนวกเข้ากับหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อเป็นแหล่งเชื่อมโยงระหว่างภูมิปัญญาท้องถิ่น กับนักเรียนและคนในชุมชน เพื่อที่จะได้เข้าใจรู้จักสภาพความเป็นอยู่ ประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นทำให้เกิดความรัก ความภาคภูมิใจ และหวงแหนในความเป็นชุมชนของตน ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ในเรื่องวัฒนธรรมและประเพณี การมีส่วนร่วมในการเผยแพร่ภูมิปัญญาในท้องถิ่น ดังนั้น โรงเรียนทุ่งฟ้าวิทยาคมจึงได้มีการพัฒนาหลักสูตร รักตากอย่างสร้างสรรค์ โดยมีชื่อนวัตกรรมว่า การเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมเพื่อท้องถิ่นสุขใจ ร่วมคงไว้ซึ่งวัฒนธรรม โดยใช้รูปแบบ STARS MODEL ขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องราวของท้องถิ่นของตนเองร่วมกัน มีการบูรณาการการเรียนการสอนให้หลากหลายและต่อเนื่องยั่งยืน เพื่อให้ได้มาซึ่งนวัตกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ในรายวิชาวัฒนธรรมท้องถิ่น ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา รวมถึงความต้องการในการจัดการศึกษาในท้องถิ่น โดยนำประเพณีวัฒนธรรมสถานที่สำคัญ ซึ่งเป็นแหล่งวัฒนธรรมและแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอบ้านตาก บุคคลสำคัญ และภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งการใช้สื่อวัสดุต่างๆ ที่มีในท้องถิ่น เพื่อมุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความพร้อมทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มาบูรณาการในกิจกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องกับประเพณีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความรัก ความภาคภูมิใจ และหวงแหนในความเป็นวัฒนธรรมของตนเองสืบไป ทั้งนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ได้จัดกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นและแหล่งท่องเที่ยว สืบสานประเพณีขึ้นท่าเดือนเก้า ณ วัดพระบรมธาตุบ้านตาก ตำบลเกาะตะเภา ประเพณีขึ้นท่าเดือนเก้า ณ วัดดอยเจดีย์ ตำบลทุ่งกระเชาะ และประเพณีห่มผ้าพระธาตุเจดีย์ ณ วัดดอยแก้วเทพนรมิตร อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก จากการร่วมกิจกรรมจัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง และเกิดทักษะการทำงานตามกระบวนการกลุ่ม โดยรูปแบบการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมดังต่อไปนี้ S Search and Strategic หมายถึงการวิเคราะห์บริบท จัดทำกลยุทธ์ T Target and Team หมายถึงการกำหนดเป้าหมายร่วมกันในการทำงาน A Attempt and Achievement หมายถึงความพยายามในการดำเนินงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ R Resolution หมายถึงการร่วมมือกันแก้ปัญหา S Sustainable หมายถึงการพัฒนาสู่ความยั่งยืน ความเชื่อมโยงกับเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก ตามกรอบหลักสูตรท้องถิ่น ห้า รัก โรงเรียนทุ่งฟ้าวิทยาคมได้สร้างนวัตกรรมที่มีความเชื่อมโยงกับเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก ในด้านการจัดการเรียนการสอนในกรอบหลักสูตรท้องถิ่น ห้า รัก คือ ด้านรักวัฒนธรรม หนึ่ง การสร้างภูมิคุ้มกันทางวัฒนธรรม การมีส่วนร่วมของผู้เรียน ชุมชน และภาคีเครือข่าย ในการเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางวัฒนธรรม ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงจากภายนอก เป็นแนวทางหนึ่ง ในการรักษาอัตลักษณ์ชาติพันธุ์ ภาษาประเพณี วิถีชีวิตดั้งเดิม ที่อาจถูกกลืนโดยกระแสโลกาภิวัตน์จากเศรษฐกิจพิเศษ สอง เสริมพลังซอฟต์พาวเวอร์ท้องถิ่นเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก ส่งเสริมการท่องเที่ยวและการบริการเชิงวัฒนธรรม การเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมช่วยให้เยาวชนตระหนักในคุณค่าท้องถิ่น รวมทั้งสามารถพัฒนาตนเองสู่การเป็นผู้ถ่ายทอดวัฒนธรรมหรือมัคคุเทศก์น้อย รวมถึงการต่อยอดสู่งานศิลป์ งานหัตถกรรม หรือกิจกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สาม ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน การเชื่อมโยงวัฒนธรรมท้องถิ่นเข้ากับเศรษฐกิจพิเศษ ทำให้เกิดโอกาสในการสร้างรายได้ สี่ การพัฒนาคุณภาพคนในพื้นที่เศรษฐกิจเขตเศรษฐกิจพิเศษ ต้องการทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ การเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ช่วยให้เยาวชนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม คือกลไกสำคัญในการเชื่อมโยงการศึกษาเข้ากับการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยใช้วัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ การอนุรักษ์ และการพัฒนาอย่างยั่งยืนในมิติทั้งเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม